กูก็ออกกูไม่ได้อะไร
ไม่ถ้ามึงติดใจก็ได้เสือถ้ามึงพูดอย่างนั้นอ่ะ
ก็ได้นะสนามไหนก็ได้นะสนามรถแข่งที่ไหนก็ได้ให้เขาจัดมาเลยก็ได้นะ
มันมัน
เออ
มันเปลืองเปลือง
กูยังไงก็ได้มึงกับกูยังไงก็ได้
มันเปลืองเงินสนาม
แล้วหาว่ากูเป็นนกสองหัวอีกไม่ใช่หรอกกูแค่เอาความถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครว่ามึงใครว่ามึงเป็นนกสองหัว
ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ใครเขาว่าว่ากูเป็นนกสองหัวเข้าใจว่ากูก็เลยโมโหว่ากูกูไม่ได้เลือกข้างแต่กูเลือกความถูกต้องกูแค่อยากให้เพื่อนกูเนี่ยออกมาขอโทษเขา
นั่นมัน นั่น นั่นมัน เอฟ ซี พูดแต่มึงกับกูอ่ะถ้ามึงบอกว่ามึงกับกูอ่ะกูก็บอกว่ามึงกับกูก็ได้
ก็มึงกับกูก็ได้สนามไหนก็ได้ของ สนามก็ได้ก็นาเกลือก็ได้นี่นาเกลือก็ได้นี่นาเกลือเขาก็จัดนี่วันที่ยี่สิบห้านี่
ไอ้เหี้ยนี่มาทำไมวะ
ก็มาท้ามึงนี่ไงอ๋อ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย
สภาพ มึงกับกูก็ได้อ๋อไอ้เบิร์ดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่มันเข้ามาทำไมมันจะมาทำไมมึงทำไม มึงหวัดดีใคร กูไม่รับไหว้เนี่ย
เดี๋ยวหมดบัญชี ทักหาผมด้วยถ้าต่อย
สรุปยังไง
ก็ได้นะถ้าคิดว่าปั่นก็ได้ดิ ไม่ต้องปั่นกระแสก็ได้เลยก็เอาเลยของเนี่ยสนามหน้าเกลือเขาจัดสนามอยู่อะ
ปั่นอะไร กูไม่ปั่นนาเกลือกูไม่ไปกูกูเคยพูดไปหน้านี้แล้วกูไม่ไปสนามนี้เข้าใจไหม
อะไรจะไปเอาไปสนามไหน
ไม่พี่อะไรนะพี่อะไรที่จัดมวยอ่ะไอที่ที่เป็นสนามมวยอ่ะพี่อะไรนะเออพี่ป่องไงเพื่อนกันอ่ะ
แต่ ไอ้ปอง ค่ายมวยปองก็ได้
ก็ได้ดิใครหวยป่องก็ได้ดิ
เก็บค่าเข้าไหมเก็บค่าเข้าคนละหรอ
เข้าใจไหมเพราะว่า
เก็บค่า มันไม่มีที่จอดรถถ้าเก็บค่าเข้าต่อยอย่างนี้เลยแค่ไลฟ์จบแค่นั้นแหละไม่ต้องให้คนเข้าไปมันเยอะ
ใช่เพราะไม่ใช่เพราะว่าตอนกูโพสหามึงอะมึงบอกว่ากูซ้ำมึงกูไม่ได้ซ้ำมึงกูแค่ออกมาเตือนสติมึงเฉยๆ
ใช่ ใช่ไง ค่าเข้า
ใครซ้ำ
แค่กูไม่อยาก
กูไม่เห็นเลยเลย
อะไร
กูรู้ด้วยว่าเฟซไหนเฟซปลอมเฟซจริงกูรู้หมดอ่ะ
เออก็ได้สนามไม่ป่องเลย ไม่ต้องพูดเยอะ
มึงมึง มึงจะด่ากูยังไงไงก็ได้กูกูไม่นี่หรอกแต่ถ้ามึงบอกเมื่อกี้มึงที่ในไลฟ์อ่ะมึงบอกว่ามึงบอกว่ามึงกับกูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกูไม่เห็นเพราะกูบล็อกแต่ตอนเนี้ยคือคุยแล้วกูกูอยากรู้ว่ามึงพูดอะไร
อ๋อกูก็พูดตามที่กูบอกไงว่ามึงกับกูไหม
ว่า อ่ะงั้นกูเอา
เออก็แค่นั้นเองว่า
ไม่พี่เมย์พี่เมย์ฟัง
เอาเงินไปบริจาค
ที่ที่บอกว่ามึงมึงมึงที่ คือเขาเขาแย่เล่นพี่
ยังไงวันไหนวันไหนวันไหน
เดี๋ยวมึงกับกูนัดกันวันนัดวันกันแล้วค่อยโพสต์แต่ถ้าโพสต์แล้วคนมันจะไปเยอะ
พี่เสือหนูว่าเก็บค่าเข้าบริจาคอะไรสักอย่างเถอะ
ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้ถ้าจะต่อยก็ได้อ่ะ
กับมึงคิดว่ากูกลัวมึงมาตลอดใช่ไหมกูไม่เคยกลัวมึงเลย
กูไม่เคยคิดว่ามึงกลัวกูกูแค่ออกมาเตือนสติให้มึงไปขอโทษเขาในสิ่งที่เราทำ
ถ้ากูขอโทษแล้วไงกูขอโทษ
ก็มึงขอโทษแล้วมึงก็จบแล้วมึงจะขึ้นน้ำควยอะไรก็มึงกับกูนี่ไงกับมวยกับกูนี่ไงยังคาใจอยู่นี่ไง
อ่ะถ้าได้ถ้ามึงคาใจก็ยังได้
เออก็แค่นั้นแหละ
ก็ก็กูคือกูอธิบายหน่อยว่ากูขอโทษที่สภแล้วสองครั้งกูยกมือไหว้แล้วไม่เป็นไร
กูไม่เห็น
อ่ะมึงไม่เห็นไม่เป็นไรมึงจะพูดที่อะไรก็พูดไปแต่มึงกับกูตอนเนี้ยมึงกับกูคนเดียว
ผมไม่มีคอนเทนต์นะครับผมบอกให้ ผมบอกให้ผมไม่ได้คอนเทนต์นะครับไม่มีไม่มีคอนเทนต์
มึงไม่ต้องไปอ้างคอนเทนต์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป คือ
ชีวิตผมไม่ได้ติดคอนเทนต์นะครับ
กูจริงจังไง
ชีวิตผมไม่ได้ติดคอนเทนต์
กูจริงจัง
ใช่แล้วผมก็โดนทัวร์ลงหนักมากโดนด่าโดยที่ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรเลย นะครับ
ก็ด่ามึงไงไม่ได้ด่ากูนี่มันจะเป็นอะไรอ่ะ
อ่า กูออกมา
เก็บ
พอกัน
กูให้มึงพูดก่อนเลย
อ่ะกูไม่พูดแล้วเอาแค่นัดวันมาแค่นั้นพอ
อ่ะเดี๋ยวมึงกับกูนัดวันแล้วก็ แต่ขอไอไอไอเดี๋ยวติดต่อไอป่องเลยให้ป่องเป็นกลางจบนี่ไอป่อง
แล้วก็บอกเขาด้วยว่าไม่มีคอนเทนต์บอกเขาด้วยว่าไม่ได้ปั่น
อ่ะไอป่องนี้คือเพื่อนมึงแล้วก็เพื่อนกูให้มันยืนกลางแค่นั้นแหละจบ
อ้าว ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนัดวันมึงพร้อมเมื่อไหร่มึงมึงบอกกูเลยว่า แต่กูขอขอกูยืดเส้นยืดสายก่อน
ไม่มีละครไม่มีละครครับไม่มีละครไม่มีละครผมไม่ละครแน่นอนผมไม่ได้คอนเทนต์ผมไม่ได้คอนเทนต์แน่นอนครับเพราะผมชีวิตไม่เคยติดคอนเทนต์เมื่อวานผมโดนดักผมโดนด่าหนักมากนะครับ บางคนหาว่าผมนอกสองหัวว่าผมคุยกับเมย์แล้วก็ไปคุยกับแจ็คคือแจ็คเนี่ยเป็นน้องเมย์เนี่ยเป็นเพื่อนสิ่งไหนผิดผมก็ออกมาเตือนผมแค่อยากให้เพื่อนผมเนี่ยออกมาขอโทษน้องมันทุกอย่างมันก็จะได้จบ เข้าใจไหม ก็แค่นั้นเองแล้วทีเนี้ยผมก็แค่เข้าไปดูในไลฟ์ผมก็แค่ปั่นพอปั่นเสร็จปุ๊บอันนี้มันเกิดเรื่อง ผมก็ต้องจัด เด่นจัดเอาเถอะครับพี่พี่จะเรียกผมเด่นเดินเดินอะไรพี่เรียกเถิด
แล้วไม่รู้เมื่อกี้ใครปั่นจนมาหากูไอ้เฮียกูก็งงมาก กูไม่ได้คุยกูไม่ได้รับรู้เลยกูยังงงอยู่เลยในไลฟ์ว่าไอ้เฮียคืออะไรวะอะไรวะอะไรวะอยู่ดีซื้อซื้อกูเฉยเลยซื้อเรื่องกูเฉยเลย เอาเป็นว่าแผลแผลนี้ มึงกับกูจบแค่นั้นแหละ
จบ